นะครับต่อจากคลิปที่แล้ว มาหลายเกมแล้ว ตอนแรก คืออยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ คอมเมนต์มาเลยนะแต่ ยกเว้น Roblox นะผมไม่เอานะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่อยากเล่นนะทุกคนคือว่ามันตอนอัดใช่ป่ะมันแหลกเว้ย คือมันแหลกเว้ยทุกคน แล้วมันแบบกระตุกในการเล่นมันเล่นไม่สนุกไง ผมเลยไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่นะ ถามจริงพวกแก พวกเสื้อผ้าเยอะๆนี่เขาทำยังไงกันนะ อย่างแรกเลยที่ผมรู้คือเขาเติมกันแน่นอน ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทนให้ตายสิ ร้องเพลงไม่เพราะก็ยังจะร้องนะไอตัวเรานี่ ว้าว dude why dude แกเสียบตั้งแต่ไอ้รถคัสเอที่ไม่ได้โหลดเอ๋ย จงไปที่หนึ่งไปเสียก่อน ก่อนที่ข้าจะได้ตำแหน่งของเจ้า ไม่หยุดเบรกเลย เอ้ย เอาดิ เอาวะ ชิงที่หนึ่งครับผม ไม่ได้กดบูท Flying and Landing Mode ไป ตามมาเลยพ่อหนุ่ม ไม่ได้เล่นนานไม่ได้เล่นนานโอ้ยที่เดิมกันเลย เหมือนว่าจะมีคนหลุดไปแล้วนะครับหนึ่งคน การแข่งขันที่ ไม่มีวันสิ้นสุดครับ ไปครับ จังหวะนี้ต้องโค้งในๆหน่อยนะ ว้าว สวยงามครับผม นำขาดเลยครับแค่โค้งเดียวโอ้โหทุกคน แค่โค้งเดียวนำขาดเลยอะครับ ไม่เอาสถิตินะฮะเราเน้นแบบ เฮฮากันไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาไปไหนแล้วครับนั่น <laughs> เอาไม่ทันกันเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเอาจริงดิ โอ้โห น่ะลืมกดออกอีกแล้วทุกคน ตอนนี้ก็เวลสามสิบสองครับ อีกตาหนึ่งแล้วก็ไป อ่า โกไอวีเนาะ โกไอวีนี่ต้องไปโกสามนะถูกปะ ว่าผมจะชอบคาร์ดเอคันนี้แล้วสิ แต่เสียดายครับผม ผมไม่มีเงินนะ เลยไม่ได้เติมกับเขา <coughs> คือถ้าเสียงผมเบาจริงๆก็ขออภัยอย่างสูงเลยนะตรงนี้ หน้าที่นี้ เดี๋ยวนะครับ อ่า ยังไม่มี สิงสนามนะฮะ อ๋อนี่นี่นี่ สิงสนามเป็นคน ภาษาญี่ปุ่นใช่หรือไม่ ตอนแรกผมว่าจะตั้งชื่อว่าภาษาญี่ปุ่นนะทุกคน คนจีนนี่นะ น่าจะภาษาจีนแหละเนาะ คือผมจะตั้งชื่อเป็นนารุ นารุซันนะ นารุซังนั่นแหละ ภาษาญี่ปุ่นนะที่ผมจะตั้งเนี่ย แต่ว่า ผมเปลี่ยนแบบตั้งไปตั้งมาแล้วก็เปลี่ยนใจเอาเป็นนี่เลยแล้วกัน ภาษาอังกฤษนะฮะ นารุซัน โอ้เน็ตผมปิงแน่เลยออกตัวช้ากว่าเพื่อนเขาเนี่ย <laughs> ผมจะไม่ปิงคนเดียวฮะ ไปครับ ว้าวว้าวพี่ชาย ใจเย็นๆนะครับ ผมไม่ได้คิดจะชนใคร แต่ถ้าพี่จะชนผมอย่างนี้นะ พี่ ดูสเต็ปผมชนขอบแมปซะก่อน อย่าได้คิดจะมาชนกับผมนะพี่ชาย ไม่รู้ซะแล้ว ไม่รู้ซะแล้ว ผมมันน่ากลัวขนาดไหน ผมมาเข้าโค้งระดับเทพพี่ชาย แต่การกดในโตนี่ ยังอยู่ในระดับต่ำนะ บอกเลย โอ้โห ชนไปหนึ่งสเต็ป เออ เอาเข้าไป คือแมน <laughs> หัวเราะตรงทางลัดหน้าเดียว ก็อย่างว่าแหละนะทุกคน ผมไม่ได้เล่นนานเนาะ ไม่ได้เล่นไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง พุ่งไปเลย ตรงนี้ไม่ต้องดีฟก็ได้นะทุกคนแบบกดเน็ตโตพุ่งไปเลยก็ได้ โอเค ผมไม่ได้สอนนะ ผมบอกไป ผมไม่ได้ ผมไม่ค่อย อยากจะยุ่งเรื่องของชาวบ้านสักเท่าไหร่ ว้าว เกือบตกแน่ ว้าว <laughs> จะดีหมุนตัวซะหน่อย กดดีแบบ เอา เอาดีบอกเร็วเกิน ไป ออก ผมสอบแล้วสองครั้งใช่ปะหรือว่าผมสอบไปครั้งหนึ่งอะทุกคน แยกไม่ออก สปีดดริฟเตอร์นี่ผมว่าเป็นเกมที่ภาพสวยนะ เล่นง่าย ซี อี โอ พัฒนาเหรอครับ โอเคครับ เราก็ขึ้นมาเป็นโกสาม แรงก็ยังต่ำเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ <sighs> เหนื่อยใจกับตัวเองอะทุกคน เคยเป็นแบบ แบบพูดคนเดียวอยู่ในห้อง แล้วก็จะมีคนมาถามว่าเป็นไร โอเคก็ ก็ง่ายๆแล้วก็ตอบไปว่าก็ ก็ไม่ได้เป็นไรอะครับ แค่แค่พูดคนเดียว ผมพูดอะไรวะเนี่ย โอเค งั้นก็วันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ อืม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เหนื่อย เหนื่อยกับตัวเอง ลาก่อน อ่าผิดผิดผิด ผิดท่าผิดท่า ไปละ